สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมCHONLT อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นนะครับนักเตะกองหลังที่เป็น off style ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ผมจะลองดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับ เห็นคนนิยมใช้กันนะครับ เป็นนักเตะ Defensive นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ วานเดอเว่นนะครับ ตัวหนึ่งเป็นวานเดอเว่นนะครับ เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับตำแหน่งปกติคือแบ็กซ้ายนะครับ ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นมัลดินีนะครับ สไตล์ Defensive Fullback เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งหลักคือแบ็กซ้ายนะครับ ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ก่อนจะไปดูในเกมก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาดูในเกมกันนะครับทุกคนว่านักเตะ off style เนี่ยมันจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ มัน bug จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับ คู่เซนเตอร์เป็นวานเดอเว่นนะครับ คู่กับมัลดินีครับ off style ทั้งคู่เลยนะครับทุกคนดูว่ามันจะหลุดตำแหน่งหรือเปล่า แล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ หลัง 5 นะครับผม เป็นเบลกับเบนไวครับ โอ้โหฮาเลนด้วย เปิดหมวงหัวแตกแน่นอนครับเกมนี้ โอเค เดี๋ยวตั้ง tactic โค้ดก่อนนะครับ มัลดินีหม่ง 90 นะครับ ต้องเพิ่ม skill นะครับทุกคน เพิ่ม skill aerial ก็ได้ครับ aerial อะ aerial skill แย่งโหม่งอะมันน่าจะขึ้นไปถึง 99 ได้อยู่ครับ มาชมในเกมกันเลยครับทุกคน โอเค เกมนี้ครับผมเป็นอินเตอร์มิลานนะครับ เจอกับเรนเจอร์ โอเค ฝั่งเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับทุกคน โอเค เมื่อกี้เขาไม่เคลียร์ง่ายนะครับ มันเหลือ5วิผมเลยตัดภาพมาแบบเคลียร์เลย นี่ไง มัลดินี่ได้สัมผัสบอลแรกแล้วครับ ผมว่ามันดีนะครับทุกคน off style นึกถึงอาราโคอ่ะมันเก่งอยู่นะครับ เก่งมากอ่ะ แบบ bug เลยอ่ะอาราโคอ่ะ มันได้ทั้ง speed ต้นทั้ง speed เอ้ย speed ต้นแล้วก็ speed ปลาย ส่วนมัลดินี่มันก็ได้แค่ speed ปลายมั้งครับ เอ้ย speed เอ้ย speed เออ speed ปลายครับ speed ปกติอะ speed ไม่ใช่ speed ปลายดิ speed ปกติแต่วันนี้โดนหรือเปล่า กีเดเบลเอ็นคอสซิ่งมา โอ้โห ยังติดฟานเดอเว่น วานเดอเว่น โอ้โห ชื่อก็อ่านยากเหลือเกิน นี่บล็อกลูกดีนะครับทุกคน วันนี้บล็อกไปเมื่อกี้ แล้วก็นี่ไงมัลดินี่เข้าบอลเร็วอ่ะ ไม่ค่อยพลาดเลยครับ ว่ามันไม่ค่อยหลุดนะครับ แต่เราต้องสวิตช์คุมกล้องหลังดีๆนะครับทุกคน เนี่ยดูการเข้าบอลของมัลดินี โคตรเฟี้ยว แล้วก็นี่ไงชมไม่ได้เลยโอเคยังติดเบนไว้ ออกบอลก็ใช้ได้นะครับมัลดินี จังหวะนี้ครับ ยังไม่ได้บุกเขาเลยผมอะตอนเนี้ย ได้แต่วนวนวนแล้วก็วน เบร์นาโดครับผม เมสซี่ให้มาที่เอ็มบัปเป้ก็จะ double touch ยิงเนี่ยทรงเนี่ยแต่ไม่ได้นะครับ โอเคลูกนี้ก็ฟานเดอะ เว้นนะครับอ่านบอลพลาดนึกว่าเขาจ่ายที่ตัวไงไปยืนดักอยู่เรียบร้อยเลยโดนแทงสวนครับ โดนนำไปก่อนแล้วทุกคนโดนนำแล้วครับ ไม่เป็นไรครับเกมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ เราโดนเราก็ท่องพุทโธพุทโธไว้ มันจะได้เย็นลงนะครับ นี่ไงเล็งเอาคืนก่อน เป๊ะ นี่ไง ไม่ได้ ลูกนี้แหละ เบร์นาโดเมสซี่ นี่ไง double touch ไปโอเค มาแล้วครับเอ็มบัปเป้ นักเตะใหม่ของเรอัลมาดริด แต่เราไม่ได้มาดูเอ็มบัปเป้นะครับเรามาดูเซนเตอร์ off style ทั้งสองตัว โชว์ของหลุดไปแล้วลูกหนึ่ง โอเคทำอะไรอ่ะเอ็มบัปเป้ลูกนี้ทำอะไร เล่นอะไร ขออภัยในเสียงที่เป็น เป็นน้ำมูกด้วยนะครับทุกคน ไม่สบายอยู่แต่ก็อยากพากนะครับอยากทำคลิป ช่วงนี้มีไฟไง โอเคเบคเคนบาวเออร์ กริดเบลครับจะไปเอ็นคอสซิ่งแน่นอน เอ็นคอสซิ่งไม่ผ่าน โอ้โหมาดีนี่ ยึกยักยึกยักก่อนมานี่โอเคเขาวางยาวเลยวะ เรียบร้อยครับคอตากุตา เอ็มบัปเป้ครับ วนก่อน นี่ไงเราต้องช้าบ้างช้าบ้าง
There will be 1 minute added time.
บุกไม่ขึ้นไง เรียบร้อยครับโดนตัดได้ละ โอเคยังได้อยู่ครับโอ้โหแป๊บเดียวครับทุกคนหมดครึ่งแรกละ เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปดูครึ่งหลังเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับผม ฝั่งรอบนี้ผมได้เคลียร์บ้าง นี่ยัดม่วงไป มาที่เป้โอ้เป้ครับ จะจ่ายให้เมสซี่แต่ไม่ถึงโอเคเป้ขยัน มาที่คิดมัน โอ้โหเบนาโดจะเล่นกับเมสซี่ครับ เรียบร้อย นี่ไง พรวดจัดลูกเมื่อกี้แล้วก็โอ้โหพรวดอีกทีนึง แล้วก็โอเคโมนินี่ ช่วยเกมรับดีว่ะถึงมันจะหลุดตำแหน่งแต่มันก็กลับตำแหน่งเร็วนะครับทุกคน ผมว่า มันเล่นได้นะครับ off style คู่อ่ะ ดูจาก ที่ลองเล่นมาหลายเกมอยู่ แต่ผมอัดคลิปเกมนี้เกมเดียวครับ มันน่าจะเล่นได้อยู่นะครับ ไม่ใช่หน้าแหละมันเล่นได้เลยครับ เก่งด้วย นี่ไงเปิดให้เมสซี่ไม่ถึง
The attendance for this match was 70,987.
เอ้ย กระตุกนิดนึงนะครับกระตุกนิดนึง มานี่ โอเค โอ้หลังห้าเราก็เจาะเขายากนะครับเขามาหลังห้า แล้วก็โอ้โห นี่ไงดูมันซ้อนกันดีด้วยนะครับถ้ามัลดินี่พวดไปอ่ะไอ้ วานเดอเว่นอ่ะมันก็ เข้าบอลนะครับ AI อ่ะฉลาด นี่ไงดูมัลดินี่ดักโอ้โห โคตรเฟี้ยว เบร์นาร์โด เป้ให้เมสซี่เลยเรียบร้อยครับ มาเร็วแซงว่ะทุกคนแซงแล้วครับ 2-1ทีนี้เอ้ยถ้าเรานำ skill ฟอร์สเคปมันจะทำงานไง ทีเนี้ยแน่นกว่าเดิมอีกมอร์ดินี่ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ เอ็มบัปเป้หมดแล้ว เดอะบอยมาจูดมา โมดิตมา เฮ้ยโมดิตล่างแรกก็เก่งนะครับใครยังไม่แลกก็ไปแลกได้นะครับ ผมว่ามันเก่งมากอะผมลองเล่นหลายเกมละ
Number 11,
โอเคครับตัดมาในเกม
Number 9, Mbappe.
ทุกคนอย่าลืมนะครับลูกเขี่ยเราสวิตช์มาหากองหลังด้วยนะครับหรือไม่ก็ลากกองหน้าลงมาก็ได้นะครับไว้ป้องกันลูกเขี่ยครับ
Number
ถ้าไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเดี๋ยวมันจะหลุดเอาหรือว่าปรับ2ขีดก็ได้นะครับถ้าสำหรับใครที่แบบ
Number
ไอ้สวิตช์ตัวแบบอัตโนมัติอะแต่ผมใช้แมทนวลนะครับ
19.
โอเครุ่นนี้บอลนี่ ดักได้เหมือนเดิม เบนไว้เคลียร์ไป
Substitution in progress.
2-1มิลเดบรอย เบนไว้ครับเขาเรียกว่าลูกแทงวัดใจ วัดดวงนี่ลูกแทงวัดดวง โอเคเดี๋ยวเบอร์ตัดได้แล้วไปแล้วครับโจด เบลลิงแฮม เรียบร้อยครับโอ้โหติดเซฟว่ะ นึกว่าหายแล้วหลุดแบบเนี้ย จังหวะนี้ครับจีเบล เฮ้ยส่งแฮร์รี่เคนมาเหรอ โอเคคอตากูต้านะครับนี่ไงการขอไอข้อดีของการสวิตช์ตัวเองนะครับ เมื่อกี้เหมือนคอตากูต้า ผมสวิตช์ไปรอเลยนะครับว่ายังไงก็น่าจะออกซ้าย จากการคาดเดาครับ ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่คาดเดาครับมั่ว ง่ายๆเลย โอเค ส่งให้เขาอีก
There will be 1 minute added time.
โอเคนะครับทุกคน น่าจะจบสกอร์นี้แล้วแหละ โอเคครับ งั้นผมว่ามันใช้ได้นะครับทุกคน off style อ่ะ จะเอาเป็น off style คู่ destroy หรือว่าคู่บิวอัพก็ได้นะครับ แต่ผมลองเล่น off style คู่แล้วมันก็ไม่หลุดนะครับทุกคน ผมว่ามันเก่งเลย นักเตะ off style ที่แบบเล่นแบ็คแล้วมาจับยืนเซนเตอร์มันมีความเร็วด้วยไง มันไล่กองหน้าทัน ผมว่าเฟี้ยวลองไปใช้กันดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปจะมาทำอะไรอีกก็ ฝากรอดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ